ข่าวนี้นี่น่าชื่นน่าชื่นชมมากๆนะนี่ถือว่าเป็นจิตวิญญาณของสัปเหร่อจริงๆ
อืม
สัปเหร่อเขาเป็นแฟนกันกำลังแต่งงานกันอยู่ฮะกำลังจะเข้าหออยู่แล้วคุณผู้ชมฮะมีคนมาตามช่วยไปทำศพหน่อย
ครับ
แล้วไปเลยฮะในงานเดียวกันอ่ะไปดูภาพนี้ได้เลยครับ
โอ้โฮ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะกำลังสงสัยว่าคนคุณผู้ชมจะสับสนหรือเปล่าตกลงนี่คืองานแต่งหรืองานศพ
งานแต่งครับ
คุณผู้ชมฮะแต่เนี่ยนับถือน้ำใจของพี่ทั้งสองคนนี้มากเลยวัดนี้ชื่อว่าราชวัดราชประคองธรรมอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับจริงๆเนี่ยเห็นไหมช่วงเช้ามีงานแต่งงานระหว่างคุณธรรมนูญสัปเหร่อของวัด
ครับ
และก็นางสาวชุติประภาเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อเขาคบหากันมาสองปีแล้ว
โอ้ แขกเหรื่อเต็มไปหมด
ความรักสุขงอมคุณผู้ชมฮะก็เลยตัดสินใจอ่ะวันนี้เราแต่งงานกันบรรยากาศก็ชื่นมื่นเป็นไปอย่างเรียบง่ายอบอุ่นนะครับ
อาก็เหมือนงานแต่งทั่วไป
ใช่ซึ่งหลังเสร็จพิธีเสร็จสับปั๊บกำลังจะเข้าหออยู่แล้วจู่ๆคุณผู้ชมฮะนี่กำลังจะเข้าหอขอดูหน่อยรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
มา
เลี้ยวเข้ามาที่วัดพอดีฮะ
ว้า วีวอวีวอ
นี่นี่นี่เลี้ยวเข้ามาที่วัดบอกว่ามีศพไร้ญาติ
โอ้
จะมาเผาที่วัดแห่งนี้
อืม อะๆ
ช่วยทำพิธีหน่อยได้ไหมบ่าวเจ้าบ่าวไปสัปเหร่อไงคุณผู้ชมฮะกำลังจะเข้าหออยู่แล้วไม่เป็นไรพี่ผมในฐานะจิตวิญญาณผมเป็นสัปเหร่ออยู่แล้วผมจัดการเองคู่บ่าวสาวลงมาจากพิธีแต่งแล้วเนี่ย
อุ๊ย นี่มาทั้งชุดเจ้าบ่าว อื้อฮือสุดยอด สุดยอดเลยอะ
มาแบกโลงศพขึ้นไปบนเมรุแล้วทำพิธีตามเนี่ยขั้นตอนของสัปเหร่อหมดทุกอย่างฮะเสร็จสิ้นพิธีไปทุกคนบอกว่าชื่นชมมากๆทั้งงานแต่งและงานศพอยู่ในงานวันเดียวกันจิตวิญญาณของพี่สุดยอดมากเลยครับ
ครับ ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้